แกงคั่วเห็ดเผาะใส่กุ้งใส่ชะอมใส่หน่อไม้ สวัสดีค่ะครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ วันนี้เราจะมาแกงคั่วเห็ดเผาะกันนะคะใส่กุ้งค่ะ ส่วนประกอบของเราก็มีวันนี้เราใช้เครื่องแกงเผ็ดสำเร็จรูปนะคะเครื่องแกงเผ็ดหยาบ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะแล้วเราจะ ใส่ผิวมะกรูดกับกระชายตำเพิ่มเข้าไป มีกุ้ง มีหน่อไม้สดที่เราสับๆแล้วเราก็ไปต้มนะคะ ชะอมใบชะพู เห็ดเผาะ เห็ดเผาะอ่อนๆเลยค่ะ แล้วก็มีกะทินะคะ อันนี้เห็ดเผาะเราซื้อมา1 โลนี่เราจะต้ม เราต้มไว้แล้วค่ะเราจะแช่ช่องฟิตไว้แบ่งใส่ถุงก็แช่ช่องฟิตไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะผัดน้ำมันเครื่องแกงกับน้ำมันก่อนนะคะเพราะว่าแกงคั่วกะทิเขาจะไม่เอาแตกมันใส่น้ำมันนิดหน่อย แกงคั่วนี่รสชาติเขาจะไม่ จัดจ้านนะคะ เครื่องแกงเราเริ่มหอมแล้ว พอฉุนจามได้รู้ว่าจามก็ใส่ไปเลยค่ะ ของทุกอย่างเราสุกหมดแล้วเราก็ผัดเครื่องแกงแค่ให้หอม ใส่กะทิไปเลยนะคะ ใส่กะทิเสร็จก็ใส่น้ำล้างครกไปเลยค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสเลยนะคะ ปรุงรสเลยเลยค่ะ ใส่ผงชูรสไป1ช้อนชา น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะนะคะ ปรุงรสตามชอบอะค่ะ ใส่น้ำปลา1ทัพพีนะคะ ทำไปชิมไปค่ะ ชิมรสชาติก่อนนะคะ อร่อยแล้วค่ะ ใส่หน่อไม้ไปเลย หน่อไม้ที่เราต้มไว้ ใส่ไปให้หมดเลยก็ได้ค่ะ หน่อเดียว เราจะแกงใส่น้ำไม่เยอะนะคะ หน่อไม้เราสุกแล้วพอเราต้มมาแล้วเราก็ใส่เห็ดเผาะไปเลยค่ะ1ถ้วย อร่อย เราก็ใส่ใบมะกรูดฉีกไปนิดหน่อย ใส่เห็ดเผาะไปอีกหน่อยก็ได้ ใส่กุ้งไปเลยนะคะ คนละ2ตัว จิ้มรสกุ้งนี่เราเอาเส้นตรงหลังออกแล้วนะคะโดยใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ เราก็จะใส่ผักไป ผักใบอะไรใบชะพู น้ำจะไม่เยอะมากนะคะ ใส่ใบชะพูเสร็จก็ใส่ชะอมลงไปเลยค่ะ น้ำจะไม่เยอะนะคะแกงคั่วของเรา เสร็จแล้วปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงคั่วเห็ดเผาะใส่กุ้ง สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ ครัวคุณตาพาทำพากินค่ะ แกงคั่วเห็ดเผาะใส่กุ้งตักใส่ถ้วยกันนะคะ เผ็ดไหมคะ แกงคั่วเห็ดเผาะของเรา น่าทานไหมคะ?